สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอา หน้าเบาหน้าสาวแฟนคลับ FC หนุ่มสาวดาวเสียง ท่านที่ตามรับชมคลิปอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่24วันจันทร์ที่24สิงหาคม พุทธศักราช2563 สนามหนองกุงกระต่ายครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ มื้อนี้เปิดเป็นนัดแรกนะครับ หลังจากปิด เนื่องจากสถานการณ์ โรคระบาดงัวควายนะครับปากข้อเท่านะครับเนาะ ซึ่งทางจังหวัดมหาสารคามก็ได้ทำการฉีดวัคซีนครบหมดเรียบร้อยเลยเนาะครับเนาะ สามารถควบคุม อยู่นะครับเนาะ สนามหนองกุง ก็ได้เปิดทำการมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับเนาะนะครับบรรยากาศมื้อนี้นะครับเนาะนี่ สภาพงัว ก็มาอยู่เครื่องสนามครับประมาณ กะเอานะครับประมาณจะเครื่องสนามนะครับเนาะ กับประชาสัมพันธ์พี่น้อง FC พ่อค้านายฮ้อย ท่านที่เขามาซื้อที่เขามาขายก็สามารถเข้ามาได้เนาะครับเนาะ สนามเพิ่นก็เปิดทุกวันที่5 10 15 20 25 30ของทุกเดือนนะครับเนาะ ซึ่งแต่ละนัดเพิ่นก็เข้าก่อน มือหนึ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็วันที่24ซึ่งนัดจริงๆก็เป็นมื้ออื่นนะครับเนาะเพิ่นก็เปิดขายทั้งมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นนะครับทั้ง24 25นะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในสนามนะครับนี่นายฮ้อย ก็มาพอสมควรครับคนซื้อ ก็ หลายซ้ำกับกำกับง่วงครับเนาะ คนที่มาซื้อนะครับ อาจจะพายางเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ยางสอบถามเบิ่งราคางัวสู่ฟังนะครับเนาะ อันนี้เป็นประเภทงัวผูนะครับเนี่ย งัวผูก็เต็มรถหลายคันแล้วครับเนี่ย สนามเพิ่นเปิดเขาแตะเช้าแล้วครับนี่หลายคัน งัวผูนะครับเนาะ นี่ครับนี่ สิหางัวผูงัวเนื้อให้มาแต่เช้าแน่เนาะครับเนาะนี่ มาสวยอาจสิบ่ทันเนาะห่างเพิ่นนะครับเป็นสื่อไป ครับ มื้อนี้ก็สิพาสอบถามเบิ่งราคางัวนะครับมื้อนี้ราคารุนแรงส่ำใดนะครับเนาะ มาดีส่ำใดถือแพงส่ำใดครับ ถามเบิ่งทุกสีทุกเบอร์ทุก ไส้นะครับเนาะว่าจะเป็นไส้ใหญ่ไส้ไทย สีขาวสีดำถ้าเห็นถามให้ฟังเบิ่งเบิ่งนะครับก็ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นงัวไทยบ้านเฮา เจ้าของเพิ่นก็สิอยู่ทางขอบๆแล้วเนาะครับเนาะนี่ เอาเบิ่งงัวเถิกราคาเท่าไหร่อีพอตัวนี้ 28,000ครับสีแดงครับงัวไทย อายุเข้าปีแล้วเนาะ
ว่าท่านถึงเนาะ
วันถึงปีเนาะ สีแดง ใส่พอมาจากตัวมันนี่
มาสองตัวตัวนอนอยู่
โอ้ตัวนอนอยู่ตัวนอนจากบาทครับนะ
ตัวนอนนั่น6,000
6,000 26ตัวนี้2เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้28,000
อ๋อ28กับ26นะครับนี่พอเอามา สองตัวครับสีแดงตัดตัวนี้เนาะ ตัวถึกทั้งสองตัวครับเนี่ยเอาเบิ้งว่าถึกก่อนเนาะครับมือนี้ เอานี่ตัวแม่ กับตัวถึกครับ โอ้เพนนี่ติดดำให้เรียบร้อยตัวนี้เนาะ เป็นงัวไทยกลางๆเนาะมือนี้เนาะ บอลพันธุ์ใหญ่ ตัวนี้พันถึงปีเนาะนี่เนาะ
ท่านถึงปีเรา
ราคา
8 เดือน
ราคายีกว่า งัวมาจากบ้านไหนพอ
สมรับ
ปทุมรัฐเนาะครับเนาะเอาครับอยากได้งัวส่งนี่ก็ทักมาครับนี่ตัวผู้แล้วก็ตัวแม่นี่ครับนี่ ราคาบอกสู่ฟังแล้วพอมีเบอร์โทรบ่นอ
โทรก็มีอยู่
เบอร์ใดพอ ครับมักอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่064ตัวนี้บ่พอ
2
289 2097นะครับเนาะมาจากปทุมรัฐนะครับเนาะ 064 289 2097มาเบิ่งบักดำครับบัดนี้เบิ่งงัวถึกเนาะครับพองัวถึกเบิ่งงัวถึกก่อนครับ
คูณใน90นี่
ตัวนั้นก็แม่นเนาะ
แม่นครับ
45เนาะอ๋อนี่ครับ45 2ตัวครับมักงัวถึก4ตัวละ45 90คู่หนึงเนาะ
แม่น
งัวมาจากบ้านไหนนะครับนี่
ว่ามาจากน้องสองห้อง
น้องสองห้องครับมัก ถึก ช่วงนี้ก็ทั่วมาถึง2 ปีไปเนาะครับนี่
สองแล้วครับ
สองคนเนาะก็แก่แน่เนาะนี่เนาะ สายเนื้อสายขุนครับ หรืออยากทับก็ได้เนาะขันมักช่วงนี้เนาะ เอาครับสองตัวอยากได้ทักมาเด้อครับเบอร์ใดเนาะครับ
098
098
147
147
6270
6270เอาบัตรสิผ้ายางเบิ้งลำตัวมันจากบาทนะครับ เบิ้งลำต้นลำตัวมันครับนี่ครับสีดำสีมุมสีดำครับกับสีมุม ตัวละ45ครับ เขา2 ปีแล้วครับทั้งสองตัวครับสูงอยู่137ประมาณนี้นะครับหำออกลายแล้วครับนี่ สีดำครับบัดนี้ไม่เบิ้งสีมุมมุม ตัวนี้ก็45กันครับนี่เบอร์โทรบอกไปต้นๆแล้วนะครับเนาะนี่เจ้าของเพิ่น บอกให้เบอร์โทรเรียบร้อยครับตัวนี้หนังหนา หนังหนาซาใหญ่ ตัวนี้ก็หำออกลายแล้วครับนี่2 ปีกว่าทั้งสองตัวนะครับเนี่ย นี่คือบรรยากาศนะครับ สนามมื้อนี้งัวเข้ามาอยู่ ประมาณครึ่งหนึงนะครับของสนามครับเนาะ กากาด้วยสายตาประมาณครึ่งหนึงครับ โอ้ แม่แดงนี่แม่ กำลังแดดออกพอดีนะครับจะเบิ่งคักหลายได้นี่ <laughs> ลืมใส่เลยแบนมาแดงเสียบตาเลยครับนี่แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอแม่ไข่ลำต้นลำโต ช่วงได้ขาได้อ้างได้โอ้ ได้หมดซุมแม่เลยครับแม่นี่เอาสิสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะนี่โอ้เพิ่นมีใบทับไปเรียบร้อยตัวนี้เนาะ ทับปักหยังไว้นี่
สปริงเลย ด้วยกาเลส
KF68 เนาะ
ครับ
ทับ KS68 เลยครับกาเลส จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ผ่านไปสองรอบแล้ว
ผ่านสองรอบเอาเบิ้งมือทับบัดเนี่ย นี่3 กรกฎาคม 63โอ้สองรอบเนาะครับเนาะ เมษา64ปีหน้าเบิ้งลูกกาเลสนะครับกาเลสบักแดงไงตัวนี้เนาะ
ครับ
68ครับกาเลสนี่ มีใบธงใบทับเรียบร้อยราคาเท่าไหร่ครับบัตรนี่
เปิดไว้66
เปิดไป66ไม่ราคาสวยๆเลยครับมือนี้ ราคาอยู่ที่66ครับ 66,000ครับ ลูกไหนครับในท้องนี่
ลูกสอง
ลูกที่สองโอ้ได้สดครับ เบิ่งหางได้สดได้แดง ได้หนังนี่เนื้อแม่มัน หุ่นห้าง สวยอ่างดีครับลึงงาม นมสวย ขาหูติดดำให้พร้อมเรียบร้อยเนาะ เอาครับ60ราคานี่อยากได้ทักมาหาเพิ่นเมืองเด้อครับนี่เมื่อมาตะบ้านไหนเนาะครับบัดนี้
มาแต่พุทธิสงฆ์
พุทธไทยสงฆ์ครับมีเบอร์โทรให้เพิ่นบ่เนาะครับ
083
เอาอยากได้ทักมาครับ083
660
660
7459
7459สวยครับลึงมือสำตัวเนาะ
ครับ
ลึงคุณดีโอ้ยเป็นตาไปเลี้ยงครับเนี่ย ดูงามๆสิล่ะภูมิใจ <laughs> ว่าดาก เบิ่งบรรยากาศไปน้ำเนาะครับถามไปน้ำครับนี่
ให้มาเอาเงินนะครับ
งัวสากงัวโค้งก็พ่อเห็น สีแดงสีขาวก็มีนะครับเนาะ
ผู้มันซื้อแล้วคนอยากจ่ายเงินครับคนอยากเงินหลุดเสีย
โอ้เสียงโฆษกสนามประกาศ <laughs> ประกาศให้พี่น้องมาเอาเงิน
ในราคา24,000
แม่ลูกคู่นี้ครับ67เป็นห้องไว้ครับผู้ลูกคนอยู่ทางคุณเนาะครับเนาะ แต่กัดกันมีงัวไล่ของไผ่นะครับนี่
อะไร23
23 23,000ตัวแดงแม่งของเจ้าบ่
แม่นครับ
ตัวแดงเท่าไหร่ครับนั่น
32,000
32,000ตัวนี้23นะครับนี่ เอาภาพเพิ่งตัวครับ23งัวไล่นะครับงัวพันธุ์น้ำนมจะเป็นเพศผูนะครับเนาะ อันนี้32,000ครับ สีแดง เพศผู้ปีชนปีนะครับเนาะ32,000 20,000กว่า โคมนี่60,000เป็นห้องไว้60,000เท่าไหร่ก่อน
67,000
67,000หนางามตัวโคมนี่เนาะ เออนี่ลูกคนน่ะ เห็นลูกแล้วโอ้ลูกตาหักลูกหนาดีเลย นางนาดี นะครับอยากได้โคมนี่60,000กว่านี่67,000ลูกงามๆลูกไหนมันเนาะครับนี่
ฮะ
ลูกที่ไหนมันครับ
ลูกสอง
ลูกที่สองเนาะโอ้ได้สดได้สดครับได้สด นางนาดีแม่นี่ บักไล่นี่20,000บักแดงนี่30,000กว่าเนาะเอาครับอยากได้ หนึ่งโคมกับงวดเถิกสองตัวนี่ครับนี่ ทักมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ทักมาต่อรองเอาเนาะ เบอร์ใดเนาะ พ่อลุงมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะ
มี
เบอร์ไหนเนาะครับ
083
083
360
360
9952
9952งัวมาตามบ้านไหนนะครับนี่
ฮะ
งัวมาตามเพื่อไหนครับนี่
บอระบือ
โอ้บอระบือมาตามบอระบือเองครับนี่ใกล้นี่เนาะ โอ้ตัวเถิกนั่นสองตัวมันหนาใช่ไหม เจ้าของเพิ่นจะใส่เนาะครับนั่น
90,000
โอ้เจ้านี่ โอ้มาเพิ่นมาหลายเจ้านี่เนาะ90,000บ่ครับตอนนั้น
ครับคู่นั่น
คู่นั่น90,000ตัวละ45เอาภาพไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะเบอร์เดียวกันนี่เนาะครับเนาะเอาครับมักตัวใดทักมาหาเพิ่นเด้อไปครับ เบิ่งงัวเถิกครับงัวเถิก งัวเถิกงัวเถิกครับแม่ตัวละ45ครับ อยู่ใกล้ๆงัวสากงัวโค้งงัวแม่นี่ครับ นี่ครับตัวละ45สีแดงบามันหนาลึกตึดเลย เอาเพิ่นห้องไว้เนาะ ห้องไว้45ครับโอ้แดงเลยครับแดงแสบเลยหนาครับ งัวกับเขา2 ปีนะครับตอนนี้ โอ้โห ครับหนาลึกตึดเลยครับสูง137ประมาณนี้ครับเนี่ยความสูงของเพิ่นเนาะ โอ้ครับ 90,000 2ตัวนี่ตัวละ45ราคาห้องครับราคาห้องก็เป็นราคาเอาเนาะ เบอร์เดียวกันกับงัวไล่เพิ่นละครับ โอ้หนาว มักกะทักมาเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ก็งัวสากงัวโค้งไง โอ้ครับใหญ่ครับ สูงพร้อมเท่าไหร่พอ
ตัวละ49,000
49,000ของอีพอสองตัวเลยติ49,000ครับพี่น้อง สากโค้งบักไงสูงเลยเนาะ สูง150กว่าไปพอเนาะ
ประมาณนั่นละ
ตัวละ49,000ราคาห้องไว้เนาะพอเนาะ
แม่นราคาห้อง
ตัวละ49,000อีพอง้อมาตะบันไหนครับนี่
จากเจ้น้อยนี่
โอ้มาตะปืนน้อยใกล้ๆนี่เนาะ
แม่น
ครับมาตะปืนน้อยเลยครับใกล้ๆกับหน้าเชือกครับเขตติดต่อกันนะครับเนาะ49,000ครับคันอยากได้ตัวนี้กับสองตัวนั้นก็โทรมาหาอีพอเนาะครับ อีพอมีเบอร์โทรบ่
นี่
เบอร์ใดพอ
065
065
0572
0572
636
636อ๋อครับ เบิ้งตัวนี้แล้วไงสูง150หาบวกแน่นอนครับนี่ ราคา40กว่าราคาห้องนะครับนี่เอามาเบิ้งตัวนี้ครับราคาซ้ำกันครับ งัวสากงัวโค้งบักไงนะครับเนาะ โอ้สำหรับผู้มักติดหูจักน้อยนะครับเนาะ สากใหญ่ๆโค้งใหญ่ๆสินะครับทับเข้าไปครับนี่ มักคอใหญ่ๆใส่เข้าไปโอ้ตัวนี้มันสูง160เพิ่นบ่ ถ่วมหัวผมเลยครับตัวนี้ นี่160แน่นอนครับตัวนี้ ห้องไว้ตัวละ49ครับราคาห้องครับสามารถต่อรองได้นะครับเนาะ โอ้ใหญ่ครับ โค้มตัวนี้ เบิ่งโค้งตัวนี้ครับตัวนึงเจ้าของเพิ่นกำลังเฮ็ดเข้าอยู่เนาะเข้าขัดตัวนี้ห้องเท่าไหร่พ่อลุง
แม่ม่านห้อง44,000ครับ
โอ้ม่านห้องอยู่44,000ไหมบัดนี้ บักไงเลยครับสีนวลเม็ดเขาเนาะสีเม็ดเขา44,000ตัวนี้ครับเนาะ ม่านจักเดือนแล้วเนาะครับนี่
3 เดือนกว่าครับ
ม่าน3 เดือนกว่าก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยเนาะครับนี่กำลังสิเบิ่งออกนี่ครับนี่ ลูกได้นอนในท้องมันเหรอ
3ครับ
เอาลูกที่3ในท้องครับหนังดีหนังดีครับหนังหนาซาใหญ่ดีหนังหนาดีครับ ราคา40กว่าครับนี่ซื้อไป รับประกันถื่นทกถอนเนาะ
ครับครับผมมีปัญหาเรื่องเพราะว่าง่วงอยู่กับบ้านมาเอง
โคตรอ่ะ โอ้งวดอยู่กับบ้านเจ้าของเองเนาะ
ครับว่าจะมาขายเอา ไปใช้งวดรถ
ขายไปใส่เงินรถ <laughs> ราคา40,000เท่าไหร่ก่อน
ห้อง44ครับ
โอ้ห้องอยู่44ครับต่อได้เนาะ
ครับตัวได้
44ม่าน3 เดือนลูกที่3ในท้องนะครับเนาะโอ้เอาครับอยากได้ก็ทักมาหาเบอร์ใดเนาะครับนี่
087
087
53
53
22
22
142
142โอ้หนางามครับเนี่ย ซื้อไปบ่ต้องไปเป็นกังวลว่าสิไปหาทับยากเนาะทับให้ไว้เรียบร้อยครับ
มาอย่างดีนมกับงาม
ประเภทแข้งขาหน้าหลังดีมัดครับงวดตัวนี้หางกกหางคุณนะ กกหางเปียเลือดครับหางจุดินมับเลยสวยสวยสวย เอานี่ไม่เห็นเจ้าของเนาะครับนี่ งัวมื้อนี้สิมาเครื่องสนามเนาะครับมื้อนี้เป็นนัดแรกครับ นัดแรกแหกหมานเนาะครับหลังจากปิดสนามมา ก็หลายมือพอสมควรนะครับ พี่น้องก็เรียกร้องหาพอสมควรนะครับเนาะ ว่าสนามนี่เปิดบ่ครับเปิดแล้วมื้อนี้ครับ โอ้งวดถึกตัวนี้มันซื้อแล้วตัวนี้ ถึกมุม ผูก
โอ้ยงวดแดงนี่
ฮะ แดง
มันแดงโพด
โอ้มันแดง
มันแดงโพดจนดำ
แดง แดงยันดำเตะของเจ้าเตะ
แม่น
เท่าไหร่ครับห้องไทยนี่
ซื้อ 50,000
โอ้ซื้อมา 50,000ซื้อไปเลี้ยงเนาะ
แม่น ซื้อไปเลี้ยง
ซื้อไปขุนโอ้มันทับได้อยู่เลยน้อยเนาะหนังหนาครับเนี่ย50,000เต็มๆเลยบ่ครับ
ตัวเนี้ยอยู่
ตัวนั้นเป็นของเจ้าบ่
นี่บ่แม่น
โอ้ตัวนี้ก็หนังหนากันเนาะแต่สีเหลืองๆเนาะ ตัวนี้สีออกมุมๆครับแดงๆหาเพิ่นซื้อไป50,000นะครับเอาเช็คราคาที่ซื้อแล้วให้ฟังนะครับเนาะนี่ ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว50,000ครับตัวนี้ซ้ำนี่แหละครับนี่สูง150ชนมาไทยเนาะ50ชนอยู่ดอก ร้านอาหารร้านลาบเครื่องดื่มก็เตรียมพร้อมนะครับเนาะ ท่านใดที่มาซื้อมาขายหิวข้าวก็ เชิญได้นะครับเนาะ
1,500นะครับมัดจำไว้ร้อยมัดจำไว้1,000นะครับ
โคโศกเอิ่นทุกคนเป่าเงิน <laughs> โอ้ครับแม่พันธุ์แม่บอกครับบัดเนี่ยลำโตเน่าอาดลาด แยกลูกมา ได้ลูกมาหนึ่งตัวแล้วเนาะ ลูกตัวต่อไปก็ตัวที่สองครับท้องว่างอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อ๋อท้องว่างห้องอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้48,000ครับแม่นี่ โอ้หนางามครับ ตาออกสีหนักๆเนาะ คนตา นี่ครับ ใหญ่งามครับแม่นี่เงารับตัวเงาอาดลาดเลยครับเนี่ย48,000นะ ห้องไว้ไหม แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่คายเนาะลำโตขาแข้งขาดีหมดนะครับเนาะ นี่ครับผู้ทายก็อยู่ในห่มมันแดดมื้อนี้ <laughs> แดดออกมาจักหน่อยครับเอา48,000ครับอยากได้ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่มีเบอร์โทรให้เพิ่นบ่เนาะครับนี่
เบอร์โทรนะชาติ ชาติบอกเบอร์โทร 064
064
954
954
3552
3552ครับ แม่สาวงามๆนี่ครับพาลูกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะลูกตัวที่สองก็คืออยู่ในท้องครับมัก พันใดก็ยัดเข้าไปเลยเนาะครับเนาะนี่โอ้ เงาอาดหลาดเด้อครับแม่นี่พุ่นเนาะ เอาสิพาเบิ่งทางดากวันนี้ครับนี่ พุ่นอ่ะ เอาความสูงมันวัดกันอยู่ความสูงครับบัดนี้ มี150ชนครับแม่นี่ ต้องหันคนไทยยืนอยู่ทางโน้นเนาะครับอยู่ทั้งคู่พุ่นดากกันนะ ขา ย่างเบิ่งโอ้ย่างงาม โอ้ย่างงามครับย่างเป็นเก่าเลย <laughs> ย่างสวยย่างสวยครับ40กว่านี่ ราคานี่ฟ้าวทักเลยครับนี่ บ่แน่เอาเพิ่นสิขายในมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่าสองสังเกตเบิ่งมันงามเนาะ ราคาก็พอฟัง
เพิ่นมักน้อย
<laughs> เอาเบิ่งสายแฟนตาซีอย่างก่อนนะครับออกแฟนตาซีมาหน่อยนึงเนาะ ขาวๆเนาะครับนี่ออกขาวๆลายๆจุดๆลูกหลานบอยอุบลเหรอวะนี่เนาะ
แมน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 
เท่าไหร่ครับราคานี่
ราคาห้อง35,500
35,500เป็นงัวแม่สาวจักปีแล้ว2 ปีไป
ท่านฮอดครับ
บ่ทันถึงหรอกเนาะ สิเข้าสองอยู่โอ้แข้งขายาวๆครับแม่นี่ลำตัวยาวอาดลาดออกหูน้อยๆเนาะ แม่เพิ่นสิกระทบมาอยู่ดอก โอ้นี่ครับลายแฟนตาซี แฟนตาซีออกพอดีพอดีบ่ออกหลาย
ติดบทติดบท
ครับพุ่นล่ะครับติดดำ ติดเครื่องดำให้เรียบร้อยนะครับเนาะ สามเท่าไหร่ก่อน
35,500
35,500สูง140กว่า สูง140เอาครับทักมาครับเบอร์นี้ มักส่งนี่เนาะ
087
087
099
099
5061
5061มาตะ
คุณลัง
กุดลัง กับดากงาม เครื่องเพชรดำ ขาดำหูดำติดโบนเนาะครับ ลายแฟนตาซีลายนี้นะครับนี่
แม่น คนละอย่าง
เอามาเบิ่งแม่ แม่ลูกคู่นี้ไหม
อืม
ลูกไก่ซ้ำแม่ตัวนี้เนาะพอเนาะ
ดีแล้วลูกดีแล้วแม่
ให้ลูกดีแท้แม่นี่เนาะ
อืม
ห้องจุไทยพอครบนี่
พ่อห้อง 83
83 83,000ครับ
80,000
เบิ่งภาพเบิ่งรอบตัวจากบาทครับนี่83,000ครับนี่ แม่มันก็145แล้วละ ร้อยสูง145บวกแม่เบิ่งลูกไปเลยพูดนะครับ ลูกหนังหนาหรือติดลูกแม่นะครับนะกกหาง เบิ่งกกหางลูกนะครับ กกหางลูกไงก็กกหางแม่ <laughs> นี่ครับลูกไงก็แม่ครับหางมันพุ่นนะ ข้างโอ้ลำตัวยาวแม่ตัวนี้ทรงลูกงามเลยครับนี่ งัวแม่นี่นะครับนี่ทรงลูกดีครับเอาบัดนี้สิไปถามเบอร์โทรพอ ให้ฟังนะครับเนาะนี่เพิ่นสิ มีเบอร์บอนะครับนี่80เท่าไหร่ก็อีพอ
83ก็คุยกันได้แน่
83 ราคาห้องนะพอเนาะเอาครับมักโคมนี่ครับงามๆนี่ครับ
มาก็คุยกันได้มา
แม่นี่ทรงลูกดี มองดีเพิ่นนมดีเรื่องดีหมดเนาะเรื่องดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ดีมัดดีมัดบอดมัดทกทืนบ่มี
ทุกคืนบ่มีรับประกันเลยครับ 83,000 ห้องไว้อยากได้ก็ ทักมาต่อรองเอาเนาะพอเนาะ
แมน
เบอร์ใดพอ
เบอร์ของพ่อน่ะมัน08082
082
115
115
7797
7797
พ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่ศรี
เอฟ พ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่ศรีมาอันนี้พอมาตะบ้านใด
บ้านหินตั้ง
บ้านหินตั้งนี่บ่
เราเลาะสนามนี่ละ
โอ้ครับบ้านมาตาบ้านหินตั้งครับโอ้หัว
จากสนามไปนี่
ตัวนี้สวยครับ
2 กิโล
ตัวนี้ทรงนี่สวยนะครับเนาะ
สวยอยู่ คุยกันเลย
อยากได้ทักมาหาอีพอเบิ่งเด้อครับนี่
ทักมาเลยทักมาเลยเดี๋ยวนี้กัน
เอาโคมนี่โคมหนึ่งครับของอีพอสีเนาะ
แม่นเขาไปยัง
นี่ของพอสีบ้านหินตั้งอยู่เลาะๆสนามนี่แหละครับนี่
บอกผม สีคนกับสี
โคมนี่อ่างดีอีพอเนาะ แต่ว่าลูกใหญ่มันครับอีพอตัวนี้
ลูกแรกลูกแรกแล้วนี่ง่วเนี่ย
แม่นบ่โอ้มันส่งนี่เองบ่
ลูกแรก ตรงนี้เองง่วพวกเอง
ลูกแรกครับแม่มติดโบสเนาะ
ไม่ใช่ก็จะเป็นสองสันต้นเนี่ยโบดอยู่ติดอยู่
โบสติดอยู่ครับนี่ ห้องไทยพอคมนี่
แม่นี่ก็73
73ล่องจากแม่นั้นลงมาเนาะ
ลองลูกมันน้อย
แม่นี่ลูกน้อยก็ สู่แม่นั้นบ่ได้แต่ว่าโค้ง อ่างมันดีแม่นี่อ่างดี หนาโอเคหนางามทั้งสองแม่เลยครับนี่ หนาตัวนี้งามกว่าตัวนั้นซ้ำเป็นลูกเพศเมียทั้งสองแม่เลยครับนี่
นี่ตลกแม่ดิ
โคมนี่กับโคมนั้นของอีพอสีเนาะมักโคมไหนก็ทักมาหาเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
มาเลย
โคมนี่70กว่าเนาะพอเนาะ
แม่น
นี่ครับเนี่ยโอ้โคมนี่อ่างดีลูกแดง
แดงดี
สองโคมนี่ พ่อเบิ่งทั้งสองโคมต่อเอานะครับเนาะ
คุยกันได้คุยกันได้หมดละ
บรรยากาศในสนามแดดจัดเลยครับแดดแจ๋เลยมื้อนี้